Blade and Soul มันธรรมดาไป วันนี้เราจะพูดถึง Blade and Soul ในเวอร์ชั่นของ Unreal Engine 4 สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วย และวันนี้เราจะพูดถึงเกมเกมหนึ่งซึ่งมีหลายคนมากอยากให้ผมแบบไลฟ์สดเกมนี้ test เกมนี้นู่นนี่นั่น ในวันนี้เลย 28 ตุลาคม เป็นวันที่กำหนดเปิดตัวเกม Blade and Soul แต่ว่าวันนี้เราจะคุยถึง Blade and Soul ในเวอร์ชั่นของ Unreal Engine 4 นะครับ คราวนี้เราย้อนประวัติ Blade and Soul นี่เขาเองมีต้นกำเนิดอยู่ที่เกาหลีใต้ โดยบริษัท Team Bloodlust นั่นเองจาก NC Soft นะครับ มันก็ดังมากในเกาหลีใต้นะครับ พอดังมากในเกาหลีใต้เสร็จแล้วปุ๊บ มันก็เริ่มมีการเผยแพร่สู่ต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปที่คือไปถึงแบบอเมริกา ยุโรป รัสเซีย จีน เรียกได้ว่าดังแม่งทุกประเทศ และหนึ่งในนั้นคือในประเทศไทย จุดเด่นจริงๆ แล้วของ Blade and Soul ผมมองว่ามันเป็นเกม MMORPG ที่ให้ความสนุกมี skill มีอะไรหลายอย่างที่มันตื่นตาตื่นใจฟูฟันด่าฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟันนู่นนั่นนี่นั่นนะครับ มันก็เลยมาจาก Engine Engine ก็คือหัวใจหลักของเกมนั้นพัฒนาโดย Unreal Engine 3 นะครับ เกมนี้มันจะแบ่งออกเป็น 4 เผ่านะครับ จะเป็นกอน จิน ยุน และหลิน ซึ่งมันก็จะมีหลากหลายอาชีพให้ทุกคนได้เลือกกัน มีอาชีพอะไรบ้าง Assassin Archer Blade Dancer Blade Master Destroyer Force Master Kung Fu Master Summoner Warden Warlock Soul Fighter Soul Gunner และสุดท้าย Sky Seer บรรยากาศภายในเกมเนี่ยเขาก็จะไปเน้นในส่วนของการต่อสู้ในแบบภาพยนตร์กำลังภายในในประเทศจีนดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นเอกลักษณ์ส่วนสำคัญที่ทำให้ Blade and Soul นั้นมีความที่จะแตกต่างจากคนอื่น ระบบ dungeon ที่มีความหลากหลายที่มีความท้าทายตัวบอสที่มีความอลังการตัวการต่อสู้ gameplay ที่มีการดาบฟันชงเชงชงเชงที่ผมบอกไป ซึ่งทำให้ Blade and Soul นั้นได้รับความนิยมขึ้นมาอย่างรวดเร็ว และวันนี้ที่เราจะทดสอบคือ Blade and Soul ในเวอร์ชันของ Unreal Engine 4 คราวนี้เรามาพูดถึงสเปคขั้นต่ำของการที่เราจะเล่น Blade and Soul ในเวอร์ชันของ Unreal Engine 4 หรือว่าผมขอเรียกย่อๆว่า UE4 แล้วกัน สเปคขั้นต่ำจะเป็นยังไง มาดูกันฮะ CPU Intel Core i5 ขึ้นไป ผมมองว่า Blade and Soul เนี่ย i5 Gen 8 ขึ้นไปก็สามารถที่จะเล่นได้แล้วดังนั้นเนี่ยสเปคขั้นต่ำไม่สูงนะครับ Memory ขอ8 GB ครับ RAM เครื่องขอ8 GB และก็การ์ดจอขั้นต่ำควรเป็น NVIDIA GeForce GT 730 หรือ AMD R7 240 ประมาณนั้น Hard Disk Space ขอ 100 GB ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ Screen Resolution เนี่ยหรือว่าความละเอียดในหน้าจอเนี่ยขอขั้นต่ำที่ 1,400คูณ900 อยู่ซ้ายมือด้านนี้คือสเปคขั้นต่ำนะครับ ก็คือราคาอยู่ที่ประมาณสัก 17,000 เท่านั้นเองเนาะ คราวนี้ผมจะแนะนำ recommend spec หรือว่าสเปคที่แนะนำและเปิดภาพได้สุดแล้วกันนะครับ คือในงบประมาณ 41,590 Intel Core i5 11400F ครับ 6 Core 12 Thread 4.4 GHz Turbo Mainboard ASUS B560 MK RAM 16 GB จาก Kingston ตัว Fury Bus 3,200 MHz แล้วก็ตัวการ์ดจอจะเป็น AMD Radeon RX 6600 RX 6600 RAM 8 GB NVMe 256 GB Power Supply Kuga STX 650 วัตต์ 80 plus นี่คือสเปคที่เราจะใช้เล่น Blade and Soul เวอร์ชันของ UE4 หรือว่า Unreal Engine 4 นั่นเอง จะเล่นได้ไม่ได้ยังไง ไปติดตามรับชมกันเลยฮะ เข้ามาแล้วนะครับ เราจะพบว่าเราอยู่ในหนังจีนนั่นเองฮะ จะเห็นผลว่ากราฟิกปรับปรุงดีขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลยด้วยหัวใจของ Unreal Engine 4 นั่นเองนะครับ ภาพต่างๆ แสงเงาต่างๆ ตัว Texture ตัวโมเดลนั้นมีการปรับปรุงขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับ เรียกได้ว่ายกระดับเลยฮะ ภาพสวย รับประกันเลยครับ ภาพสวยเป็นการยกระดับได้ดีของ Blade and Soul นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้พี่กำลังแบบอยู่ใน map ที่เลเวล1ฮะชื่อ Pao I have CPU ครับรองรับภาษาไทยด้วยฮะ เปลี่ยนไปเยอะจากตัวเก่าเยอะเลยอะ Unreal Engine เนี่ย ปกติแล้วจะเป็น Unreal Engine 3 แต่ว่านี่คือ Unreal Engine 4 ฮะ
너희들 제법 하는데?
자세한 이야기는 나중에 하세요. 일단 단장님을 보호하라. 어림없다. 단장님은 내가 지킨다. 오늘로 끝이다.
마사카, 설마 네가...
사부님, 실망입니다. 풍문신공의 고수가 겨우 이 정도였습니까? 비급을 얻기 위해 배신까지 했는데 왠지 괜한 짓을 한 것 같습니다.
복문신공 비급 때문에 이런 일을...
아, 물론 사부님의 탕약에 제가 약간의 수를 부렸지만 말입니다. 그래도 이렇게까지 당하실
เรียบร้อยแล้วนะครับกับเกม Blade and Soul ในเวอร์ชันใหม่ Unreal Engine 4 นะครับผมต้องพูดว่า Unreal Engine 4 ด้วยเพราะว่ามันมีการพัฒนาจาก Unreal Engine 3 ไปค่อนข้างเยอะ พอสมควรโมเดลต่างๆ texture ต่างๆความสวยงามการเล่นนู่นเล่นนี่มีความไหลลื่นและเอฟเฟกต์ตระการตากว่าเดิมเยอะและด้วยการที่เกมนี้เขาไม่กินสเปคด้วยทำให้เครื่องที่แบบไม่แพงอ่ะเครื่องแบบหมื่นกว่าบาทก็สามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างแบบสบายๆแต่ถ้าสมมุติว่าใส่กันไป 40,000 นี้ปรับสุดได้หมดอยู่แล้วนะครับ Blade and Soul ตัว Unreal Engine 4 ภาคนี้คือมีการเพิ่มเนื้อหาเพิ่ม dungeon เพิ่มอะไรต่างๆมาแน่นอนครับคนที่เล่นอยู่แล้วหรือคนที่กำลังเข้ามาเล่นผมมองว่าคุณจะได้รับประสบการณ์ที่แตกต่างกันแน่นอนกับ Blade and Soul Unreal Engine 4 นะครับพร้อมให้เล่นแล้ววันนี้สามารถเล่นผ่าน Garena ได้ทันทีเข้าไปโหลดเข้าไปเล่นใครชอบแนวการต่อสู้แบบกำลังภายในหนังจงหนังจีนหรือใครชอบตัวละครแบบน่ารักเป็นผู้หญิงมีผู้หญิงมีผู้ชายอะไรอย่างนี้ก็สามารถเข้าไปเลือกเล่นกันได้นะครับไปดูกันว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนรับรองโดย iHAVECPU แต่ถ้าคุณยังหาเครื่องที่เล่น Blade and Soul ไม่ได้ทักมาครับที่แฟนเพจ iHAVECPU และทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU นั่นเองวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอไปเล่น Blade and Soul Unreal Engine 4 ก่อนครับสวัสดีครับ